สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีนะคะ เทสซี่ไป ที่ ออฟฟิศสามีของเทสซี่มาค่ะ อยู่อีกเมืองหนึ่ง เมืองใกล้ๆ
Sassy. Tessie.
สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีนะคะ เทสซี่ไป ที่ ออฟฟิศสามีของเทสซี่มาค่ะ อยู่อีกเมืองหนึ่ง เมืองใกล้ๆ เมืองโซทงค่ะ เป็นเมืองของคนที่ ค่อนข้างมีอันจะกิน <laughs> เพราะว่าเมืองเนี้ย ที่เคยพูดไปก็คือเป็นเมืองที่อดีตเนี่ยนักฟุตบอลเป็นหมู่บ้านของนักฟุตบอลค่ะ คือนักฟุตบอลเนี่ยเขามีรายได้เยอะใช่ไหม เขาก็พากันไปอยู่ที่เมืองเนี่ย ไปอยู่ด้วยกัน แล้วก็เลยจะกลายเป็นเมืองที่เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะ แล้วก็นักฟุตบอลเนี่ยเขาก็จะชวนเพื่อนฝูงเขาไปอยู่ด้วยกันด้วย ก็จะเป็นคนในระดับเดียวกันกับเขา ก็สามีเทสซี่เขาก็จะมีออฟฟิศ ให้เช่าอยู่ที่นี่ ที่ตรง กอมแม็กตรงส่วนของ แถวการค้าน่ะ ก็จะเป็นส่วนของการแพทย์ค่ะ เกี่ยวกับกายภาพบำบัด วันนี้เทสซี่กับสามีก็ไปทำการเช็คตรวจร่างกาย แบบกายภาพบำบัด เขาก็เช็คตรวจดู ตั้งแต่ หัวจรดเท้าน่ะ ว่าตรงไหนเนี่ยมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า หรือว่า ในอนาคตจะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เทสซี่จะให้ดูไอเดียของคนที่นี่ ที่เขา ป้องกันผนังการ เป็นรอย จากเก้าอี้นะคะ ก็คือ ทุกที่ในฝรั่งเศสส่วนใหญ่แล้วจะทำแบบนี้ ในคลินิกก็ตามในโรงพยาบาลก็ตาม ในที่อื่นๆนะคะ เขาจะป้องกันเก้าอี้ ที่ติดกับผนัง ไม่ให้มันไปชน ไม่ให้มันไปเป็นรอยได้ ก็ไม่ให้มันไปกระทบอะเวลาเรานั่งอะมันก็จะต้องแบบเคลื่อนไหวได้ใช่ไหมเก้าอี้พวกเนี้ย หรือโต๊ะอะไรก็ตามแต่ มันก็จะไปชนผนังเป็นรอย ซึ่งถ้าเป็นรอยแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะแก้ยาก ถ้ามันบุ๋มลงไปอย่างเงี้ย มันก็จะซ่อมแซมอะ คือใช้เวลาแล้วก็เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาว่างั้นเถอะ เขาก็เลยเอาไม้ไปวางกั้นไว้ กั้นระหว่างเก้าอี้กับผนังไว้ด้านล่างเห็นไหมคะ แล้วมันก็จะเวลาเรานั่งหรือเราจะดันไม้ลงไปผนังของเก้าอี้มันก็จะไม่ไปชนที่ผนัง ทำให้ผนังเป็นรอย ทำให้ผนังยุบ ทำให้ผนังเป็นรอยขีดข่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทุกที่ค่ะที่ฝรั่งเศสเนี่ยจะเห็นแบบนี้มีตลอด ก็เป็นไอเดียสำหรับทุกคนนะคะที่สามารถเอาไปทำได้ในร้านอาหารในกิจการห้างร้านของตัวเอง หรือในที่แบบ คือถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยมันก็โอเคอยู่ใช่ไหมคะ เราก็อาจจะระมัดระวังได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาก็จะไม่ระมัดระวังสถานที่ของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลปกป้องสถานที่ของเราเองค่ะ เทสซี่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและมีไอเดียอย่างมากมายที่เข้ามาในชีวิตที่จะทำให้ชีวิตของทุกคนสนุก มีความสุข และมีรายได้ที่ดีค่ะ บ๊ายบาย